บิดขี้เกียจนิดนึงนะท่านผู้ชมครับต้องก่อนอื่นสวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เค เค เจ แอล ครัวคริตจานหลักนั่นเองแน่นอนผมเรย์ แมคโดแนลด์คนดีคนเดิมนะครับเมื่อกี้เพิ่งลุกจากตื่นจากภวังค์นะครับตื่นมานี่เลยอยู่กลางเกาะเพื่อนผมมาด้วยแต่ว่าอยู่ในห้องนะครับเชฟพระเอกสุดหล่อของได้ยินเสียงไหมฮะ
พี่เล
ตื่นยังพี่
มาแล้วมาแล้ว
ยังไม่ต้องลุกก็ได้เดี๋ยวรายการเดี๋ยวผมจัดไปก่อนก็ได้ไม่เป็นไรหรอกนี่อากาศมันน่านอนมากฝนก็ตกอยู่เช้าๆแบบเนี้ย เฮ้ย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 
ฮะ
เฮ้ยสภาพนี้เลยเหรอ
โอ้ยดึกเมื่อคืน
เมื่อคืนดึกทำอะไรคิดเมนูอยู่
ถ่ายละคร
ถ่ายละครเหรอเขามาส่งกี่โมงตีห้า
จำไม่ได้
จำไม่ได้มาถึงแล้วไม่เป็นไรเฮ้ย
เดี๋ยว
มาเซฮัลโหลทักทายท่านผู้ชมทางบ้านนิดนึง
ครับ ครับ เดี๋ยว เช็ด
อ่า อ่าโอเคสภาพดีแล้ว
สวัสดีครับผมท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ เด็กรุ่นใหม่ไม่ต้องห่วงก็ตื่นมาทำงานได้เลย
อืม
ไม่ต้องอาบน้ำ
เฮ้ยผมว่าไม่ต้องอาบหรอกเพราะเดี๋ยวมันต้องลุยกันอีกหลายที่คุณเคยมาไหมเกาะเกร็ดเนี่ย
เดี๋ยวก็ เคยมาแต่ว่าเท่าที่รู้เนี่ยเรามาอยู่ในแบบใจกลางหัวใจของเกาะเกร็ดก็คือเป็นหมู่บ้านของของชาวเกาะเกร็ดเลย
อ่ะที่เนี่ยรีสอร์ทที่ผมพาคุณมาแบบว่านอนค้างกันเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรรู้ป่ะ
ครับ สวยนะ ไม่รู้
สวนเกร็ดพุทธ
เกาะเกร็ดนี่มีญาติพี่น้องผมอยู่ด้วยเพราะว่าผมเนี่ยเซี่ยวมอญ
อ่ะจริงป่ะ อ่าฮะ
บนเกาะเกร็ดนี่จะมีชาวมอญอยู่นอกจากชาวมอญจะมีพุทธแน่นอนอยู่แล้วคนไทยใช่ไหมมีชาวมอญและก็มีอิสลามอยู่เขาอยู่ร่วมกันเป็นสุขแล้วจะมีผลิตผลอย่างหนึ่งซึ่งเป็นผลิตผลเศรษฐกิจ
ครับผม อ่า อ่ะ
ของเกาะเกร็ด
เราไปหาผู้รู้กันดีกว่าเผื่อเขาจะชี้เราไปถูกทิศถูกทาง
ได้แต่เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
เออเลี้ยวขวาครับเลี้ยวขวาไปเลย
เลี้ยวขวาไปเร็ววันนี้ฝนมันจะหยุดตกไหมนี่
เป็นไงทางเข้าใช้ได้ไหม
เฮ้ย ไม่ธรรมดาเลยนะพี่เล
เฮ้ยคุณไม่เคยมาสิ
ไม่เคยไม่เคย
ที่นี่เขาเรียกว่าอะไรรู้ป่ะ
ผมเคยมาผมผมสุดแค่ท่าฉลอม
เฮ้ยอันนั้นคนละจังหวัดแล้ว
<laughs> อ่ะ
นี่ป้าสุมาลีนี่เจ้าของนี่ครับ
ครับอ้าวสวัสดีครับคุณป้าครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนี่เพื่อนผมครับรู้จักไหมครับคนนี้
เคยเห็นค่ะหล่อ
อ่า อันนี้เราอยู่กันที่สวนเกร็ดพุทธ
สวนเกร็ดพุทธทำไมถึงเรียกว่าสวนเกร็ดพุทธอะครับป้าสมารุ
ๆสวนเกร็ดพุทธนะคะ ที่มาของสวนเกร็ดพุทธคือป้าเป็นคนเกาะเกร็ดค่ะ
ครับ
นะคะ แล้วก็ก็เป็นชาวพุทธ ก็เลยเอาสองชื่อมารวมกันเป็นเกร็ดพุทธ
คืออันนี้เป็นชื่อของเราเราคิดเองเลย
ใช่ค่ะ
ชาวมอญเนี่ยเขาจะมีอะไรนะผลไม้เขาเรียกผลไม้
อาหารมอญ
เออที่เขาเรียกแอปเปิลเว้ย
แอปเปิลมอญ
แอปเปิล
เขาเรียกแอปเปิลครับไปบอก
แอปเปิลแอปเปิล
แอปเปิลเว้ย
เพื่อนเว้ยทันทีเขาเรียกแอปเปิลแต่เป็นแอปเปิลมอญ
แอปเปิล
อ่าฮะ
อือ
ใช่ไหมฮะมีมีไหมฮะบนเกาะเกร็ด
ใช่ค่ะ มีค่ะมีค่ะ
เขาบอกว่าหลังน้ำท่วมหลังช่วงน้ำท่วมมาเนี่ย
เขาเพิ่ง มันมีมันยังมีอย่างอื่นอีกเหรอ
มันมีเรื่องราวคือว่าผลผักผลไม้ที่ปลูกไว้เนี่ยคือไปหมดทุกอย่าง
ค่ะมันมีเรื่องราวใช่
คือคนปลูกมะนาวที่ขายได้แพงๆคนปลูกทุเรียนคนปลูกผลไม้ไปกับน้ำหมด
อือ
อือฮึ
เหลือนี่
แล้วแล้วกลับมาไม่รู้จะไปทางไหนแต่เขาบอกมันมีพืชใหม่อะไรฮะ
ผมรู้ ชา
ใช่
ใช่ไหมใช่ไหมโอ้โหผมเดาถูกได้
เออ
ค่ะใช่ค่ะ
ไงเฉยเลย
ใช่ไหมฮะ
อ่า
คือมีเรื่องของชา
เออ
นะคะ
ที่น่าไปลองชิม
เออ แต่ไม่ใช่ชาคือชาที่จัดอยู่ใน แขนงของยา
ยาค่ะ
เออเป็นสมุนไพร
อ่าจริงป่ะ อ่
สมุนไพร
เพราะฉะนั้นผมชื่อชาเดี๋ยวผมไปจัดการ
า
ค่ะค่ะ
เรื่องชานี่เองดีกว่า
แล้วผมไปไปเรื่องอะไรนะ
หาแอปเปิลมอนมาให้ผมหน่อย
แอปเปิลที่เกาะ
แอปเปิลคุณไปถามก็เลยแอปเปิลอยู่ไหนพี่
แอป แอปเปิลมอน
ผมว่าแอปเปิลน่าจะง่ายกว่านะแล้วเดี๋ยวกลับมาแล้วเดี๋ยวเจอกัน โอเคไปพี่เลผมไปนอนก่อนแป๊บนึง
แอป โอ้โอ้โห โอ้โห
มันรู้สึกถึงสุขภาพจริงอ่าเสร็จปุ๊บ
นี่เราจะ
ให้ให้คุณเลย
ลาละครับ
ครับ ครับผม